ครับผมสำหรับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการกำหนดตำแหน่ง ต่างๆนะครับในสนาม มีชื่อเรียกที่เขาเรียกกันก็ setting out นะครับ stake out หรือ Lay out นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เครื่องมือ แต่ละรุ่นแต่ละชนิดนะครับจะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน สำหรับกล้องนะครับ เซต ศูนย์ ห้า เอ็น หรือ เซต ศูนย์ สอง เอ็น เนี้ยวิธีการนะครับการใช้งาน ก่อนอื่นขั้นแรกนะครับเราเข้าที่เมนูครับ กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง นะครับ หน้าจอนะครับเราจะเห็นคำว่า Lay out นะครับ กดปุ่ม เอฟ สอง หนึ่งครั้งครับ หน้าจอนี้นะครับ ให้เรา select ไฟล์คือ เลือกไฟล์นะครับที่ ที่ใช้งานนะครับหรือที่มีค่าต่างๆของเราที่ต้องการจะกำหนดตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟล์นี้นะครับ ก็กดปุ่ม Enter นะครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ โอ ซี ซี พี ที Input นะครับก็คือใส่ข้อมูลจุดตั้งกล้องนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง นะครับสำหรับชื่อจุดนะครับจะกดปุ่ม Input ก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ใส่ค่าพิกัดนะครับตรงนี้แต่สำหรับผมแล้วนะครับผมจะโหลดขึ้นมานะครับ กดปุ่ม list ครับเพื่อเรียกค่าขึ้นมาจากงานที่แล้วนะครับ ผมใช้จุด บี เอ็ม หนึ่ง นะครับเป็นจุดตั้งกล้องผมกดปุ่ม Enter ค่าพิกัดก็จะโชว์นะครับ ถ้าเราถูกต้องแล้วนะครับกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อตกลงนะครับ Yes Instrument Height คือความสูงของกล้องนะครับไปถึงหัวหมุดนะครับจากแกนกล้องตรงนี้ผมให้ความสูงไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ กดปุ่ม เอฟ สี่ Enter ครับ ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปก็คือ Backsight นะครับธงหลัง เราเข้าที่ เอฟ สอง ครับ Backsight นี้ผมก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกับขั้นตอนของจุดตั้งกล้องเลย จาก Input ชื่อจุดแล้วใส่ค่าพิกัดหรือใส่เป็น Azimuth ก็ได้แต่ของผมเนี่ยก็จะ list ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลือกเป็น บี เอส หนึ่ง นะครับ Backsight ของเรากดปุ่ม เอฟ สี่ เพื่อยืนยันนะครับ Enter นะครับค่า Backsight ก็จะโชว์ Enter ครับนะครับตรงนี้เป็นค่ามุมนะครับ ค่ามุมปัจจุบันนะครับ ก็ให้เราเล็งนะครับ ตอนขั้นตอนนี้ให้เราเล็งไปยัง backsight ของเรา แล้วกดปุ่ม yes นะครับ ครับสำหรับจุดตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ข้อมูลธงหลังเราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการกำหนดตำแหน่ง เราต้องทราบอะไรบ้างนะครับ ในขั้นตอนนี้เราต้องทราบค่าพิกัดของจุดที่เราจะไปออกตำแหน่งนะครับ โดยขั้นตอนนี้เรากดปุ่ม เอฟ สาม ครับ เข้าที่ Lay out เราใส่ชื่อจุดนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ผมกด Input นะครับ ผมพิมพ์ชื่อจุดนะครับ ว่า ซี แอล นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาให้เป็นตัวอังกฤษนะครับ พิมพ์ C พิมพ์ L แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ เป็น ซี แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับ และผมก็กด Enter นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า พี ที เนี่ย ชื่อ ซี แอล ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ไม่มีอยู่ในไฟล์ทั้งหมดของเรานะครับ เราก็ก็แน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่ได้คีย์เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมากดต่อไปนะครับ เรากด เอ็น อี แซด นะครับ เพื่อใส่ค่าพิกัดของจุดนี้ครับ ซี แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับ วิธีการนะครับ กด เอ็น อี แซด ครับ จะมีค่า เอ็น อี แซด ขึ้นมาตรง เอฟ หนึ่ง คำสั่ง เอฟ หนึ่ง นะครับ ตรงกับคำว่า input นะครับ ให้เราใส่ค่าพิกัดนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะใส่นะครับ พิกัดเลยครับ ที่เราต้องการจะกำหนดตำแหน่งนะครับ ผมจะใส่ว่าสักหนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วเราก็มาใส่ค่า e นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดแปดสองเก้า แล้วก็ค่าระดับนะครับ เป็น สิบจุดสักศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นค่าพิกัดของงานเรานั่นเองครับ ไม่ว่าตำแหน่งของเสานะครับ ตำแหน่งของอะไรก็แล้วแต่ครับที่เราจะกำหนดตำแหน่ง พอเราใส่ครบเรียบร้อยนะครับ กด เอฟ สี่ เพื่อยืนยันตกลงนะครับ Enter ครับ Reflector Height นะครับ ใส่ความสูงของโพลนะครับ ที่เราจะไปเล็งหรือใช้ในการล่อเป้านะครับ ตรงนี้ผมใส่ให้เป็น หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าจอจะ calculate นะครับ คือคำนวณนะครับ บอกว่า เอ่อมุมราบเนี่ย ยี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบห้า ลิบดา สามสิบเอ็ด ฟิลิปดา หมายความว่าจากจากตำแหน่งปัจจุบันเนี่ย ต้องมีการเคลื่อนคือหมุนจานองศาเนี่ยไปตรงนี้ประมาณนี้นะครับแล้วมีระยะอยู่ที่สองเมตร นะครับ สองจุดสองสามหก เมตรก็คือ เอช ดี หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าระยะจากจุด จุดตั้งกล้องเนี่ยไปยัง ไปยังจุดที่เรา ใส่ค่าเมื่อกี้ต้องประมาณต้องได้สองเมตรกว่า จะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องเปิดมุม นะครับไปยี่สิบเอ็ดองศาสี่สิบห้าลิบดาสามสิบเอ็ดลิบดานะครับขั้นตอนนี้นะครับต่อไปเรากดปุ่ม angle นะครับ angle จะมี angle กับ dis นะครับก็คือ distance angle กับ distance เราจะต้องได้มุมก่อนนะครับแล้วถึงจะได้ระยะ เราจะต้องเปิดมุมไปนะครับให้ได้แนวก่อนแล้วเราค่อยยิงระยะเพื่อจะได้ เลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกนั่นเองนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง angle ครับ นะครับที่สังเกตนะครับตรงนี้ เอช อาร์ เนี่ยคือค่ามุมปัจจุบันค่ามุมราบของเราเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่ ดี เอช อาร์ เนี่ยคือค่าผลตั้ง lift ลบยี่สิบเอ็ดนะครับเราต้องหมุนจานองศาของเราเนี่ยให้ค่า ดี เอช อาร์ เนี่ยเป็นศูนย์นะครับวิธีการเราก็คลายคลายแคลมนะครับแล้วก็หมุนนะครับ พอเราคลายนะครับแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ปรับละเอียด ตรงนี้ขั้นตอนนี้มีผลมีความสำคัญนะครับ เราก็ปรับค่า ดี เอช อาร์ เนี่ย ให้เป็นศูนย์นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับใกล้เคียงนะครับ จากนั้นนะครับเรากด dis นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเรากดปุ่ม dis เอฟ หนึ่ง นะครับ กดปุ่ม dis เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อ ยิงระยะนะครับเพื่อเช็คระยะว่าโอเคเราเปิดมุมมาแล้วยี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยระยะทางที่เรายิงเนี่ย จะต้องเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกนะครับผมกดปุ่ม dis หนึ่งครั้งนะครับ นะครับตรงนี้กด แล้วเราก็มาดูที่ angle นะครับ กดปุ่ม dis หนึ่งครั้งนะครับ นี้เราจะเปลี่ยน สังเกตนะครับตรงนี้ เอช ดี เนี่ย ก็คือระยะที่ยิงอยู่ปัจจุบันนะครับสองเมตรนะครับ แล้วก็ สามสิบเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุด สองสามเก้า นะครับ ค่า ดี เอช เอ ค่าผลต่างทางระยะนะครับตอนนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ก็คืออยู่ในหน่วยมิลนะครับ หมายความว่ายังไงครับคือตำแหน่งเนี้ย มีผลต่างก็คือ เกือบจะศูนย์แล้วเราสังเกตนะครับค่า D เนี่ยต้องให้เป็นศูนย์ทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช หรือเป็น ดี แซด นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องให้ค่าเป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับ นะครับเราสังเกตค่าสองค่านี้นะครับ พอเราได้แนวนะครับจนใกล้เคียงอย่างนี้นะครับ เราถึงจะ ให้คนที่ถือคนที่ถือโพลเนี่ยเป็นคน ตอกนะครับตอกหมุดนะครับ นะครับสังเกตนะครับ ค่า ดี เอช ดี นะครับคือผลต่างทางระยะเนี่ยอยู่ที่สามมิลลิเมตรนะครับ ส่วนค่าผลต่างทางความสูงเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเราได้นะครับ ก็สั่งให้เขาตอกนะครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่ม next นะครับ ครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับของการ Lay out นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะต้องการจะได้จุดต่อไปนะครับเราก็ใส่ค่า input นะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ ใส่ ใส่ความสูงนะครับ แล้วก็กดที่ angle แล้วก็ นะครับ นะครับหลักการก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับวิธีการทำงาน เบื้องต้นนะครับในการใช้งาน